กลับมาที่บริเวณ grid start นะครับ นี่ฮะบรรยากาศของการแข่งขันในรุ่นนี้เลยครับ Production หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู สิบหก ครับ
ครับก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด คันด้วยกันครับ หมายเลข ห้าสิบห้า ครับคุณนัทครับ
ธีรนัยทัพทิมครับ จาก Yamaha ไอ
โอ้ โห
อาร์ ซี ดี ดี Smart Sport K Speed ลาดกระบังสนองไซเคิลเรสชลบุรี
โฟกัสอยู่ตรงนี้อาจจะโบสมาเป็นกำลังใจโดยคุณพ่อทศพลทัพทิมด้วยนะครับมาก็เป็นนักแข่งไซเคิลคอร์สหมายเลขยี่สิบสองครับ
ยี่สิบ พงศถิตแสนหลวงครับ จาก Yamaha โมรินลีวัฒนา ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี เอ็น จี เค เรียวเควินแพดดอกอูช่างขวัญเชียงใหม่
นัตตู่กฤษณชัยวงศ์จำนงนะครับกับช่างขวัญก็เป็นกำลังใจอยู่นะครับคุณพ่อนะครับห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าดรันพบทองย้อยครับ จาก East เอ็น เจ ที Racing Team ตรัง
ต้องบอกว่าบอลสู่ไทยแช่มซับนี่เขาก็เป็นโค้ชหลายคนนะ ลำดับต่อไปหมายเลขสิบสามครับ
หมายเลขสิบสามนี่ นี่ฮะเตชินอินอภัยครับ East เอ็น
อ๋อ
เจที Racing Team กรุงเทพ
เตเตชินเอสปากาลโล เที่ยวที่แล้วเข้าที่หนึ่งดีใจใหญ่เลยครับยี่สิบห้าครับตำแหน่งที่ห้า
ยี่สิบห้าครับศิรธีกันโตครับจาก East เช่นกันครับ เอ็น เจ ที Racing Team สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีเมื่อกี้สมุทรสาครใช่ไหม
ครับ
อืมได้ชลบุรีดิอ่าน้องไบร์ทจริงๆแล้วเป็นเด็กเด็กนครสวรรค์นะหนึ่งสี่สี่ครับ
ปัญจพลจรุงกิจกุลครับจาก
อื
East เอ็นเจ
ม
ที Racing Team กรุงเทพครับ
โดยมีบอลสุวไทยเป็นโค้ชต้องโชว์ตัวหน่อยต้องโชว์ตัวหน่อย
นะ
บอลดอนตูมต้องโชว์ตัวหน่อย โดยเฉพาะบอลเนนะเป็นลูกชายเฮียชิงด้วยสำหรับจรุงกิจกูลเนี่ยสิบสองครับ
เทพิทักษ์ไรยะฝ่ายครับนี่ยามาฮ่า
อ๋อนี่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 
ไอ อาร์ซีดี ไอดี สมาร์ทสปอร์ต
วีรบุรุษดาวเงิน
นี่
นี่ เห็นเลยคุณพ่อนะครับเก้าสิบแปดครับ
เก้าสิบแปดครับภูริทัศน์จันจาดครับจาก เค แอล
กัญญานิตสิทธิผล
กันจนิส อ่าสมาร์ทสปอร์ต ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี วาย ดี เอส วี อาร์ วับ กิติเรซซิ่งทีม
หมายเลขสิบเก้าครับ
สิบเก้าธนฉัตรปทุมทองครับจาก ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี เกสซี่ เอ็น บี เอกราช
กรุงเทพ
น่า
รุ่นนี้เขาบอกอายุด้วยนะแล้วมีสิบสองปีสิบสามปีสิบหกปีเมื่อกี้เราก็ลืมรายงานไปนะขอไปท่านผู้ชมด้วย
ใช่ครับ
อ่าเรามาดูหมายเลขห้าสิบสามครับสิบสามปีครับ ประสินชมพูรัตน์ครับ จาก เค แอล กัญญนิตสิทธิผลสมาร์ทสปอร์ต ไอ ซี ดี ดี วาย เอส เอส วี อาร์ วอฟกิติเลสซิ่งทีมจากเชียงใหม่ครับ
สิบสามปี
อ่าหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับคุณนัทอายุสิบห้าปีครับ
เจ็ด นี่สุปการพาสุร พลกุลครับ เนี่ยจากสมุทรปราการครับจาก เค แอล กัญญนิตสิทธิผลสมาร์ทสปอร์ต ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี นี่
และหมายเลขแปดคันนี้สำหรับมาคัสแม็กเวลเมสจัสตินแม็กเรซซิ่งทีมกรุงเทพให้ให้เอ้ยไม่ใช่ดิต้องฮัลโหล
อ่า
เออถ้าให้เนี่ยมันญี่ปุ่นเนาะเออโทษทีโทษทีโทษที อ่าเรามาดูนะฮะตอนนี้ทั้งหมดสิบคันนี่ยังมีอีกหมายเลขแปดสิบเอ็ดครับปองคุณเอี่ยมน้อยครับสิบสองปี
อ่า วาย เอส Pirelli W Standard เอ็น เจ ที เอ อาร์ ดี ไอ ดี Think Note Racing Team นกจูเนอร์ เค เอ็ม พี Racing สมุทรปราการ
ชัยกรแซ่อ๋องครับน้องคาบิวนะครับจากภูเก็ตครับ เค แอล กัญญนิตสิทธิผลสมาร์ทสปอร์ต ไอ ซี ดี ดี วาย เอส วี อาร์ วอฟกิติเลสซิ่งทีมครับ น้องคาบิวนี่ก็ไม่ธรรมดานะตอนนี้สามสิบห้าคันนี้ครับสำหรับพาสวีเดชรักษาจากภูเก็ตครับ บี ไอ พี ซิก Speed and Project เอฟ ไอ Racing Team นะครับมาไกลมาภูเก็ตอ้าวสี่สิบห้าครับคุณนัทเชิญคุณนัทครับ
เนี่ยสี่สิบห้าครับศักดิ์ชัยคงดวงดีครับจากยามาฮ่า ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี Smart Sport K Speed ลาดกระบังสนองไซเคิลเรสสุรินทร์
ช่างโอ
ช่างโอคงดวงดี
ซีกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อรู้จักกัน
ซีกับคุณนัทนี่
อ่าบองสรันเนียง
เฮ้ย โอ้โหอ๋อคุณนัทเคยไปเป็นผู้จัดการโตโยต้าอยู่สุรินทร์เนาะอ่ะหมายเลขเจ็ดลำดับต่อไปครับ
โอ้โห
ฟ้าสวย
นี่ฟ้าสวยครับตั้งจิตเจริญกุลครับ
ฟ้าใสฟ้าใส
อ่าแล้วผมก็ตามคุณ
ฟ้าใสตั้งจิตเจริญกุล
อ่า
แหมลูกลูกนักไก่เขา
สิบเจ็ดปี
ถ้าฟ้าไม่ใสแล้วฟ้าจะสวยไหมอ่ะ
ใช่ครับสิบเจ็ดปีจากกรุงเทพครับ
อ่า มีฟ้าใสก็เลยต้องฟ้าสวยอ่า
อ่ะ warm up
อ่าเป็นรอบ warm up นะครับเมื่อกี้ที่แซวไม่ใช่หรอกเดี๋ยวนี้สวยแล้วเมื่อก่อนเป็นเด็กหญิงตอนนี้สวยแล้วจาก
น่า เป็นนางสาวแล้ว
ฟ้าใสก็ฟ้าสวยเลยตอนนี้อ่าเราก็แซวกันเนาะ
เนี่ย <laughs> ครับ
อ่าลูกหลานกันนะครับก็อายุสิบเจ็ดปีนางสาวแล้วล่ะ
น่า ใช่
เนาะ เอ๊ะแต่จริงๆแล้วสิบห้าปีก็ให้ทำบัตรประชาชนไม่เหรอ
ก็ทำแล้ว
สิบเจ็ดปีนี่ใช้นางสาว
ใช่แล้ว
สิบห้าปีนี่ใช้เด็กหญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคุณนัทรู้ดีนะ
ลูกผมมี
อ๋อ นึกว่ารู้เคยผ่านมา นึกว่าชีวิตเคยผ่านความรันทด
ลูกผมก็มีลูกสาว
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมรอบ warm up ครับเรามาดูนะครับว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยมากันไกลนะฮะอายุไม่เกินรุ่นนี้นะบอกอายุไม่เกินสิบหกปีนี่มีพัสวีเดชรักษาสิบหกปีนะครับดรัณภพทองย้อยสิบหกปีโฟกัสธีรนัยทัพทิมสิบหกปีสามคนอาสี่คนกับปัญจพลจรุงกิจกูล
ครับ
สิบหกปีนะมีสี่คน
อ่า
นอกนั้นก็สิบสอง สิบเอ็ดไหนดูที่ศักดิ์ชัยอายุเท่าไหร่ สิบสองปี ศิลตีกันโตสิบเอ็ดปี
น่า
อ่ามีเด็กกว่า หอยเชลล์อีก
ใช่
อ่ อ่ะรุ่นต่อไปนะครับนำรถติดทรานสปอนเดอร์ด้วยนะครับ สปอร์ตมินินะฮะนำรถติดทรานสปอนเดอร์ด้วยครับ เรามาบอกว่าในส่วนของกิจกรรมดีๆของการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวที่เชียงใหม่ของเรา
อ่า
นะฮะก็จะมีการแข่งขันของในรูปแบบของ Enduro Cross หรือเปล่า
ใช่ครับ Enduro Cross นี่ต้องบอกว่ามีการจัดขึ้นมา
อ่า
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ใช้รถสองคัน โดยทีมงานของบ้านลูกโป่ง
อ่าฮะ
พี่อำนาจมานรัตน์ครับ
เหรอโอ้โหก็จัดกันบ่อยๆนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าถึงแม้นะฮะจะบอกวันนี้เป็นวันประกาศถอดแมสนะ
อ่า
แต่ว่าสวมใส่ไว้ก็ดีนะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและผู้คนรอบข้าง แต่ว่าไม่ได้ห้ามนะฮะแต่เพื่อความปลอดภัยก็สวมไว้ซะดีกว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เราสองคนก็ถอดกันอยู่ละ
<laughs> ต้องถอด
เพราะเราบรรยาย
ใช่ครับ
ต้องการให้เสียงชัดเจนให้ท่านผู้ฟังนั้นได้ฟังแบบชัดเจนกันเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้วันประกาศถอดแมสแต่ว่าถ้าหากว่าไปในจำนวนของอ่าไม่ใช่ที่อากาศโล่งๆนะฮะไปในตลาดไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนเยอะๆอ้าวสวัสดีไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำโอ้โหนี่ไปแข่งระดับโลกมาแล้ว
อ่า
โอ้โห วันนี้มาเยี่ยมสนามไทยแลนด์เซอร์กิตด้วย เดี๋ยวนี้ลืมเราแล้วพวกเราสายฝุ่น
นะ
เขาลืมเราแล้ว อ๋อไม่ลืมไม่ลืม โอ้โหเดี๋ยวกลับมาขี่อีกทีไม่รู้จะสู้ลุงตู่ได้เปล่ามอเตอร์คอร์สอ่ะ
สู้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันอ่านะครับเป็นรอบ warm up นะครับรุ่นนี้อายุไม่เกินสิบหกปีสนามนี้มีมาคัสแม็กเวล เมส จากกรุงเทพนะฮะจากจัสตินแม็กเรซซิ่งทีมจัสตินแม็กเรซซิ่งทีมนี่ก็ เราได้เห็นกันเนาะตรงนี้นะอายุสิบสองปีนะครับมาคัสแม็กเวลเมสเอาละครับการแข่งขันทั้งหมดสิบรอบระยะทางทั้งสิ้นยี่สิบห้ากิโลเมตรสิบสามโค้งต่อรอบ
น่า
อ่ามี turn
ต้องลุ้นกันครับว่าใครจะออกเป็นผู้นำได้ก่อนครับในรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่า น้องๆจากรุ่น professional เลยก็ว่าได้ครับรุ่นนี้
อ่าเราจะมาดูกันนะครับโดยเฉพาะธีรนัยทัพทิมนะครับโฟกัส จากจังหวัดชลบุรีนะฮะตัวเต็งเลยนะครับสนามนี้ qualify มาตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วครับวันนี้ต้องมาลุ้นว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า กับ winner podium ในวันนี้สองสนามที่ผ่านมานี่อกหัก สนามนี้มาดูกันครับโอ้โหออกตัวได้ดีเลย
ออกตัวได้ดีด้วยครับ
ออกตัวถือว่าแน่นนะครับ เอาละครับเอ้าแปดสิบเอ็ดครับผมโอ้ปองคุณเอี่ยมน้อย เกิดอะไรขึ้นครับของนกจูเนอร์ โอ้ ออกตัวดับหรือเปล่านะครับผมก็มองไม่ทันครับ เครียดอีกแล้วป๋านกเครียดอีกแล้ว
แหม เครียดตั้งแต่
เวลาเวลาติ้งโน้ตขี่ไม่เห็นเครียดเลย แหมพอแบบเด็กปั้นขี่หน่อยเครียดสายหัวยิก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 
เด็กสร้างเด็กสร้างค่อนข้างจะเครียด
อ่าเด็กสร้างเด็กสร้างเด็กสร้างอ้าวเรามาชมการแข่งขันกันต่อครับในขณะนี้สนามแข่งรถ Thailand Circuit นะครับในการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสอง เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สามครับโฟกัสอยู่หัวแล้วครับตอนนี้รถสีขวาขวา
แน่สีฟ้านี่ต้องบอกเลยครับว่านี่ฮะธีรนัยทัพทิมครับ
อ่า อ่าโฟกัสทีละในครับรู้สึกว่าจะห้าเก้าหรือสองเก้าครับห้าเก้าดรัณภพทองย้อยแน่ๆเลยถ้าเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เอาละครับไม่มี track เอาวิ track limit track limit
อือหือ แม่ใช้บ้างก็ดี
ห้าสิบเก้าครับดรัณภพทองย้อยครับเอาละครับคู่แข่งไม่ธรรมดาครับสำหรับโฟกัสต้องหนีดรัณภพทองย้อยครับตอนนี้ ในตำแหน่งที่สามครับเรามาดูที่หมายเลขยี่สิบสองครับ
แม่
พงศถิตแสนหลวงครับลูกช่างขวัญเชียงใหม่ อ้าวตัวเต็งกับไม่ใช่แล้วนะครับดรัณภพทองย้อยกับสอดแทรกขึ้นมาเรามาดูนะครับดรัณภพทองย้อย โอ้โห จากอีท เอ็ม เจ ที ครับ ขับขี่รถฮอนด้านะครับ กับยามาฮ่าหน้าหลังเลยนะครับ ยามาฮ่าหน้าหลังพงศถิตแสนหลวงกับธีรนัยทัพทิมนะครับฮอนด้าอยู่ตรงกลางครับตอนนี้ดรัณภพทองย้อยจาก East เอ็ม เจ ที Racing Team ครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับหมายเลขห้าเก้าเนี่ย โอ้โหเอาละครับตอนนี้สิบรอบสนามที่ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าธีรนัยทัพทิมเนี่ย ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ยต้องบอกว่าเวลาหนึ่งสามเจ็ดสองสามหกส่วนดรัณภพทองย้อยหนึ่งสามเจ็ดสี่สี่สามนะครับในรอบที่ผ่านมาหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเก้าสองใกล้เคียงกันนะครับโอ้ยเสียบมาโค้งซ้ายนี่เกียบเหยียบมาเกือบละเกือบ
ยังไม่ได้ครับนี่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับสำหรับหมายเลขห้าสิบเก้าครับดรัณภพทองย้อยครับ
ยังยัง แต่ว่าต้องบอกว่าในส่วนของทีมในทัพทีมนี่ก็มาจากสายฝุ่นนะ
น่า
อ่าเป็นเด็กไซเคิลของภาคตะวันออก
แม่เด็กภาคตะวันออกนี่มาดีหลายคนนะ
อ่าเรามาดูกันนะครับแต่ถ้ามาทางเรียบมันก็ไม่ใช่เหมือนเหมือนกันนะทางเรียบเนี่ยบางทีก็อยู่ที่รถด้วย
อ๋อ
อยู่ที่คนด้วย
นึกว่ามาจากขอนแก่น
เฮ้ย
อืม
ขอนแก่นนี่ผมไม่ได้มาจากขอนแก่นผมมาจากทุ่งครุ
อ๋อ
โอ้โหตอนนี้โฟกัสธีรนัยทัพทิมนะฮะหนีมาแบบ มาดรัณภพทองย้อยนี่ไม่ปล่อยเลยนะฮะก็ติดดูดดูดดูด ดูด โอ้โหขึ้นมาครึ่งลำครึ่งลำแต่อยู่วงนอก ยังอยู่ครับ ธีรนัยทัพทิมยังปิดไว้อยู่ครับ โอ้โหที่สามบงสถิตแสนหลวงบอกอย่าพลาด ตาอินกับตานา
อ่า
หาปลาเอามากินกัน อย่าพลาด พงสถิตแสนหลวงบอกใจเย็นการแข่งขันอีกตั้งแปดรอบ ยังยังยังไม่ต้องรีบร้อนเรามาดูที่สี่นะครับธนชัดปทุมทองที่ห้าภูทัศน์จันจาดที่หกสุธีกันโตที่เจ็ดปันธพลจรุงกิจกุลที่แปดเตชินนินภัยที่เก้าเทพิทักษ์กายฝ่ายที่สิบพระสินชมพูลับ สิบเอ็ดมาคัสแม็กเวลเมสสิบสองสุภการสิบสามชัยกรสิบสี่ฟ้าใสสิบห้าภาสวีสิบหกศักดิ์ชัยสิบเจ็ดปองคุณ บ้า โอ้โหดารันภพทองย้อยนี่สร้างความปั่นป่วนซะแล้วยามาฮ่าสองคันนี้ต้องเครียดเครียด โอ้โห มีแบบนี้ต้องมีลุ้นครับจาก East เอ็น เจ ที ที่หนึ่งใช่ไหม ลูกชายนี่ที่หนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ที่สองใช่ไหมเจทิพเจทิพเขาตื่นเต้นเวลาทศพลขี่ไม่เห็นตื่นเต้นแบบนี้เลย <laughs> โอ้โหเอาละครับระยะห่างเริ่มทิ้งแล้วสำหรับโฟกัสทีละเลยทัพทีมเออแบบนี้เขามาบอกว่าเหี่ยวเขาไม่ได้บอกว่าเหี่ยว
เขาบอกว่าไง
รถรถไม่เหี่ยว
นะ
แต่ได้เหี่ยวต้องพัทยานุ่น
<laughs>
<laughs> คนละคน อ่าโฟกัสทีละทัพทีมยังคมอยู่ครับ ยังคมครับ เรามาดูกันต่อนะครับเอาละครับโอ้โหดารันภพทองย้อยเนี่ย
ก็ต้องบอกว่ากัดไม่ปล่อยนะ
ในโค้งเขาดีนะ
อ่าระยะห่างระยะห่างนี่ยังยังคงตามติดอยู่นะครับระหว่าง
จัด จัดว่าโค้งดีนะ สามารถไล่ติดตูดแต่พอถึงทางตรงเนี่ยต้องบอกว่าโฟกัสเนี่ยทิ้งเลยทิ้งเลย ห้าเมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตร อ่ามองแบบนี้คือเจ็ดเมตรนะเอาเหลือห้าเมตรละ พอมาถึงโค้งนี่ห้าเมตรเหมือนกับโฟลนายอาทีในทัพทีมโฟกัสเนี่ยไม่แลกเท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่าใจเย็นเย็นไว้ ใจเย็น คุณทิพย์ใจเย็น คุณทิพย์ไม่ต้องรีบร้อนแป๊บหนึ่งลูกที่เลี้ยงอยู่น้องของโฟกัสนั่งไปก่อน <laughs> ลูกที่เลี้ยงปล่อยไว้ก่อน <laughs> น้องของโฟกัสปล่อยไว้ก่อนมาลุ้นพี่ชายคนโตก่อน <laughs> โฟกัสทีในทัพทีมตอนนี้ก็ ยังเก็บ spare ไปเรื่อยๆครับเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะดอนพุทธทองย้อยไม่สามารถแตะได้แม้แต่รอบเดียว
นี่
เรามาดูนะครับว่า พงศฤทธิ์แสนหลวง จะเย็นไปถึงไหนอ่าจะทำอะไรได้หรือเปล่า หมายเลขยี่สิบสองนะครับพยายามหาช่องทางอยู่นะครับพยายามหาช่องทางอยู่ดารันภพทองย้อย ต้องบอกว่าดาราภพทองย้อยนี่ไม่นิ่งนะเพราะว่าพยายามที่จะ
ฮะ
ใช้ความเร็วทุกจุดทุกจุดแต่ในขณะที่โฟกัสทีในทัพทีมเนี่ยพยายามที่จะขี่นิ่มๆนิ่งๆรักษานะฮะรักษาสมดุลรักษาเรียกว่ามาตรฐานเอาไว้นะความเร็วเวลาต่อรอบต้องมาตรฐานนะครับเรียกว่าไม่แลกไม่แลก
ตอนนี้ตอนตอนนี้เมื่อดูเวลาแล้วเนี่ยปรากฏว่าดารันภพทองย้อยกับธีรนัยทัพทิมมีเวลาเดียวกันแล้วนะ
ดูหนึ่งศูนย์ โอ้สามสองเลยเวลาเดียวกันแล้วครับตอนนี้ดารันภพทองย้อยทำเวลามาใกล้เคียงกับ
เวลาเดียวกัน
ธีรนัยทัพทีมแล้ว เวลาเป็นเวลาเดียวกันไง
เวลาเดียวกัน
สามสองสี่เท่ากันเลยเอาละครับหนึ่งนาทีสามสิบสองจุดสี่ กว่ากว่าวินาทีนะครับ สามคันยังเกาะติดกันอยู่ครับพัวพันไม่ยอมไปไหนกันครับ ที่สี่ยังห่างสำหรับธนชัดปทุมทองครับ ที่ห้ายิ่งห่างเลยนะครับภูริทัศน์จันจาดสามคันนี้ครับ สีฟ้า สมาธิครับสำคัญสุดครับต้องบอกว่าในส่วนของทีมในทัพทีมแม่ทิพย์ใจเย็นไม่ต้องออกร้อนแม่ทิพย์ไม่ต้องลงไปใจเย็นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนั่งดูเฉยๆแม่ ตื่นเต้นอะไรผมเห็นเจ้าก๊อฟขี่ทีไรไม่ไม่เห็นตื่นเต้นเลยเวลาพ่อขี่ไม่เห็นตื่นเต้นเอาละครับตอนนี้ทีไรทัพทีมครับ ยังกอดได้ดีอยู่ครับ การขับขี่ยังนิ่งยังนิ่งอยู่ เอา
แต่ถ้าเราดูในจอมอนิเตอร์เรื่องของเวลาเนี่ยปรากฏว่าดารันภพตอนนี้ทำเวลาได้ดีขึ้นนะฮะ
ทำเวลาต่อรอบใช่ไหมครับ
เวลาต่อรอบนั้นทำได้ดีขึ้น ซึ่งสามารถที่จะทำเวลาได้ดีกว่าธีรนัยทัพทิมครับ
สามสองหกโอ้โหที่ไหนครับทีมสามสองหกศูนย์สามนะครับ
อ่า
ดรันทองย้อยสามสองห้าสามเก้าเอาแล้วเอาแล้วเท่ากันเลย
นี่
เรียกว่าเท่ากัน อย่าพลาดนะฮะอ่าเราต้องมาดูแต่ผมดูให้ผมวิจารณ์นะ
อ่า
ให้ผมวิจารณ์การขับขี่ของโฟกัสนิ่ง
นี่
แต่สังเกตว่าดรันภพทองย้อยเหมือนจะแลก
ครับ
มีแลกบ้างเป็นบางรอบ
นี่
ไม่นิ่งนะไม่อยู่ในลายของตัวเองแต่ในขณะที่ธีรนัยทัพทิมเนี่ย
ครับ
นิ่มมาตลอดนิ่งมาตลอดนะฮะนิ่งมาตลอดแต่ก็อย่าพลาดนะฮะอาจจะโดนเสียบเอาง่ายๆเหมือนกัน ถ้าคุณไม่รักษาคันเร่งนะฮะรอบเครื่องนะฮะในโค้งคุณรักษาไว้ที่กี่หมื่นรอบก็แล้วแต่รอบนี้คุณขี่เท่านี้เท่านี้เวลาของคุณก็จะเป๊ะ มันต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้ต้องบอกว่าในความคิดของนักแข่งเนี่ยต่อรอบเครื่องนะฮะแล้วก็การใช้คันเร่งในโค้งต่อรอบเครื่องเนี่ยค่อนข้างเป๊ะ ตอนนี้ถ้าเวลาเท่ากันจะไม่สามารถทำอะไรกันได้นอกจากมีการแลกในรอบสุดท้าย เอาละครับตีคู่ขึ้นมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหพงสถิตเสียบขึ้นมาเป็นที่สองเรียบร้อยพงสถิตมาที่สองแล้ว
อืม แม่
เอาเอาเอาแบบนี้พงสถิต เอาละครับ เราต้องบอกว่าหมายเลขยี่สิบสองพงศถิตแสนหลวงนะครับจากอู่ช่างขวัญเชียงใหม่ยามาฮ่าโมลินลีวัฒนาณตู่กฤษณชัยวงศ์จำนง โอ้โห
และและทำเวลาดีด้วยนะหมายเลขยี่สิบสองทำเวลาดีด้วย
เหลือเหลืออีกสี่รอบเท่านั้นเองเหลืออีกสี่รอบถ้าเป็นแบบนี้นะพงศถิตแสนหลวงก็ น่ากลัวนะ
มีโอกาสครับ
อ่าเอาเอาเอา เดี๋ยวจะมีเสียบอีกแล้ว เรามาดูนะครับว่าธีรนัยทัพทิมนะครับ จะนิ่งพอหรือเปล่าเพราะว่าลูกแรกของ พงศถิตแสนหลวงนี่ไม่ธรรมดานะ
เนี่ย
เมื่อกี้สามารถแลกขึ้นมาที่สองจากที่สามเนี่ย คมพอตัวเลย
ช่วงทางตรงแล้วเขายกลึกด้วย
ไม่ได้บอกว่านักเลงพอตัวนะจัดว่าคมพอตัวเลย
อ่ะ อ่า
อ่าเรามาลุ้นกันแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ยลุ้นดรัณภพทองย้อย
ครับ
ตอนนี้เรามาลุ้นพงศถิตแล้ว
นี่ต้องดูว่าไหม
ถึงจะยามาฮ่าด้วยกันแต่ก็ยอมไม่ได้
ไม่ได้เลยทีเดียวครับครับ
ผมดื่มน้ำแป๊บคอแห้ง
ก็มาลุ้นกันดูครับหมายเลขยี่สิบสองครับพงศถิตแสนหลวงครับว่าสามารถที่จะ ขึ้นมา โอ้โหนี่ฮะฉีกขึ้นมาแล้วครับตีคู่ขึ้นมาแล้วครับ
เอาแล้ว เอาแล้วมาแล้วครับ พงศถิตแสนหลวงได้วงในครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยขึ้นมาเป็นที่หนึ่งโอ้โหดรัณภพเอาลงนอก
แม่นี่ครับเป็นไปตามคาดครับคุณ
โอ้โห มาแล้วผมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาสำหรับพงศถิตแสนหลวงนะครับเอาละทีนี้เรามาดูนะครับว่า ธีรนัยทัพทิมโฟกัสเนี่ยจะเอาคืนหรือเปล่าถ้าเอาคืนเนี่ยมันนั่นมันหมายถึงว่ามันต้องเสี่ยงละมันต้องแลกละ เรามาดูนะครับตอนนี้เอาละครับพงศถิตแสนหลวงครับ
แม่
ทำให้เกมเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหยืดครับมียืดด้วย ทางตรงมียืดแบบนี้ไม่ธรรมดาซุ่มนี่ซุ่ม ซุ่มเนี่ยมีมีอมมีอม แสดงว่าอมคันเร่งมาพอควรเลย
แม่ดีฮะ
เอาเอาเอาโฟกัสยอมไหม โฟกัสก็ไม่ยอมโอ้โหเมื่อกี้แสดงว่าอมคันเร่งไปเยอะสำหรับพงศถิตแสนหลวง เรามาดูนะครับโฟกัสจะเอาคืนหรือเปล่านะครับตอนนี้ โอ้โห ลูกล่อลูกชนเยอะนะฮะพงศถิตแสนหลวงเนี่ยรอบแรกๆไปเรื่อยๆที่สามพอเหลืออีกสามรอบใส่เลย ใส่เลย เอาละครับปัญหามาเกิดอยู่ที่ดรัณภพทองย้อยแล้ว
อ่า
เพราะว่าดรัณภพเนี่ย ในส่วนของพีรนัยทัพทิมเนี่ยต้องมาติดไง ถ้าหากว่าพงศถิตแสนหลวงเนี่ยในบางโค้งไม่เร็วเนี่ยทำให้โฟกัสเนี่ยต้องมาเสียบางจุดฉะนั้นดรัณภพทองย้อยอาจจะช่วงชิงเนี่ย จังหวะนี้แหละอ่าต้องมาลุ้นกันนะครับเรามาดูครับ
นี่ แม่ตี
เอาละเอาละดรัณภพตีออกไปไม่ยอมครับธีรนัยทัพทิม ค่อมวงนอกขึ้นมาครับกดวงในใครกดวงในไม่มีใครกดเอาเป็นที่หนึ่งขึ้นมาโฟกัสขึ้นมาที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
อืม
สุดยอดอ่ะสุดยอดจริงๆ คมคมจริงๆ ทีในทัพทีม
แต่ แต่ผมว่าเกมมีน่าจะเปลี่ยนในช่วงท้ายเกมอีกทีนึงนะ
นี่นี่ผมว่าแม่ทิพย์อะปล่อยลูกไว้ก่อนไปดูลูกคนโตก่อน
ผมว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง มีมีเปลี่ยนแน่นอน
อ่าเดี๋ยวมาดูครับเหลืออีกสองรอบรอบกว่าแล้ว
อ่า นี่ฮะตีคู่มาแล้วครับประเทศครับ
โอ้โห ทางตรงเนี่ยเรามาดูนะฮะต้องบอกว่าคมทั้งคู่มีดารันภพทองย้อยผมไม่ได้วิจารณ์เขานะแต่ว่า
อ่า
ผมบอกว่าเขาไม่นิ่ง อ่าแต่ว่าสองคันหน้าเนี่ยอีกคนหนึ่งก็คมเพราะแรกไงใช่ไหมอีกคันหนึ่งนี่คมไปตามของรอบเครื่องที่ในทัพทีมนี่คมสม่ำเสมอ
เนี่ย
อีกคนคมเพราะต้องแลก
เอ้า
เอ้า
พลาดไปแล้วเนี่ยเชล
หอยเชลครับตกใจ
โอ้โห
โอ้รถรถสีเดียวกัน หอยเชลล้มโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วครับ เข้าสู่ final lap แล้วครับตอนนี้ มารอบนี้เรามาดูนะฮะโฟกัสที่นะครับที่รถเสีย
โอ้โห
ปานไปเลยใครน่ะ
นี่
โอ้ ยี่สิบสองครับโอ้
แม่
ใจร้อนไปหน่อยโอ้ โอ้เอาแล้วแบบนี้สบายเลย โอ้ในรอบสุดท้ายนี่ต้องหนีทางพบคันเดียวแม่ พงศถิตแสนหลวง ใจร้อนยกลึกไปหน่อยเสียไปเลยครับโอ้จะเอาธีรนัยทัพทิมไง
เนี่ย
โอ้โหเสียไปเลยเนาะ
ก็ยังเป็นโอกาสครับเป็นโอกาสของดารันภพทองย้อยครับที่จะพยายามที่จะไล่
แม่
ธีรนัยทัพทิมว่าจะได้หรือเปล่าครับ
เอาละ เอาละตอนนี้มาเป็นคู่นี้ประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ล้วนๆ เมื่อสักครู่นี้คือประสบการณ์ล้วนๆความใจร้อนของพงศถิตทำให้เสียไปแต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเขายังกลับมาได้ เรามาดูนะครับรอบสุดท้ายตรงนี้ final lap แล้วนะครับ โอ้โหมากันแบบเป็นคู่ครับดารภพทองย้อยผมว่าคันสุดท้ายเนี่ยคันที่สองเนี่ยดารภพทองย้อยต้องแลก
เนี่ย
อ่ะเรามาดูว่าเขาจะแลกแบบไหน
นี่ต้องดูว่าโค้งไหนกันแน่ครับที่เขาจะแลก
อ่า เมื่อกี้เนี่ยรีบแลกไปหน่อยสำหรับพงศถิตเรามาดูดารันภพนะครับ
อือหือ
ไอคนที่มันนิ่มๆนิ่งๆแบบนี้จะโดนมักจะโดนแลก เรามาดูนะครับว่าโฟกัสตีละนายทัพทิมเนี่ย อ่าผมไม่สนคุณจะแลกยังไงผมก็ไปแบบนี้ ไม่เหมือนไอเดียนะไอเดียแลกทีโอ้โห นี่เขาบอกว่าฉลาดขี่
อ่า
ต้องบอกว่าโฟกัสนี่ฉลาดขี่อันนี้ชมเลยนะอันนี้ชมเลยต้องบอกเป็นฝีมือที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็นิ่มเอาละครับ
นี่
ไม่น่าพลาดหรือเปล่าเอาเรามาดูครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายใครจะเข้าเส้น เข้าเส้นเรียบร้อยครับธีรนัยทัพทิมครับตามด้วยดารันภพทองย้อยเรามาดูที่สามกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า
โอ้โห ที่สามครับพงศถิตแสนหลวงครับเหมือนเดิมครับธนชัดประทุมทองที่สี่ โฟน้องไบ ไบ ไบเอสบากาโลโล เป็นตำแหน่งที่ห้าครับรอบเน แล้วก็เข้ามาโดยเตจินอินทภัยนะครับแล้วก็ที่หกศิรธีครับที่เจ็ดภูริทัศน์ที่แปดปัญญพลที่เก้าเทพพิทักษ์ไกลฝ่ายครับเที่ยวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเทพพิทักษ์เดี๋ยวต้องเอาไปแก้ตัวสนามหน้าที่สิบครับ มาคัสแม็กเวอร์เมสที่สิบเอ็ดพระสินจมบุรัตน์สิบสองชยากรแซ่อ๋องสิบสามสุภการพาสุรพลกุลเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการแล้วกลับมาพบกันคู่เดียวครับ